เมื่อแม่ชีสาวได้พบกับผู้ชายเป็นครั้งแรกในชีวิตทำให้นางไม่อยากที่จะใช้ชีวิตเป็นแม่ชีอีกต่อไป แล้วในท้ายที่สุดจะเป็นอย่างไร เมื่อชายที่นางรักก็ยังมีบรรดาสาวๆอีกมากมาย สวัสดีครับ ชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง The Forbidden Chopstick บทรักอมตะ หนังเปิดตัวที่ลูกเศรษฐีคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าคุณชายเฮง เกิดมาบนกองเงินกองทอง เขาเป็นลูกชายของไซมอนตะ ที่มีเมียเล็กเมียน้อยมากมายจนนับไม่ถ้วน ซึ่งตั้งแต่คุณชายเฮงเกิดมา ก็ไม่เคยรู้เลยว่าพ่อทำงานอะไร เขาเห็นพ่ออยู่ภายในบ้านกับผู้หญิงตลอด และกินแต่อาหารบำรุงสำหรับผู้ชาย จนวันหนึ่งคุณชายเฮงได้แอบเข้าไปในห้องทำงานของพ่อ ในนั้นมีของแปลกๆ ดองอยู่ในขวดเหล้าเต็มไปหมด รวมถึงภาพเปลือยของผู้หญิงมากมาย โดยที่คุณชายก็ไม่รู้ว่าคนในภาพนั้นทำอะไรกัน ในคืนหนึ่งขณะที่ไซมอนตะกำลังดูแลภรรยาที่ป่วยหนักมาก เขารู้สึกละอายใจที่ไม่สามารถหายามารักษานางให้หายได้ แต่นางก็เข้าใจและรู้สึกขอบคุณกับช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาจึงได้ให้สัญญากับนางว่าจะไม่แต่งงานใหม่โดยเด็ดขาด เพื่อให้นางไม่ต้องกังวลใจว่าลูกชายจะโดนรังแก และนางก็ได้ขอร้องเขาอย่างหนึ่งก่อนที่จะตาย คือช่วยทำให้นางถึงจุดที่ผู้หญิงทุกคนใฝ่ฝัน เขาจึงได้ฝังเข็มให้กับนาง โดยภายใน 30 นาทีหลังจากนี้ นางจะเหมือนคนปกติทุกอย่าง จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ออดออดแจ็คกิ้งแกลดกันเป็นครั้งสุดท้าย โดยคุณชายเฮงได้แอบดูอยู่ภายนอกห้องตลอดเวลา ซึ่งฉากนี้สำหรับเด็กผมไม่แนะนำให้ดูนะครับ แต่ผมน่ะโตแล้ว เพราะฉะนั้นสามารถดูได้ครับ แล้วพ่อก็เดินออกมาบอกว่า ตอนนี้แม่ของเขาได้เสียไปแล้ว พ่อได้พาคุณชายเฮงเข้ามาในห้องทำงานเป็นครั้งแรก เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเพศศาสตร์ และได้บอกกับลูกชายว่าวันหนึ่งเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่ พ่อจะถ่ายทอดวิชาให้ทั้งหมด พร้อมกับให้ลูกชายดูรูปภาพการร่วมรักทั้งหมด 99 กระบวนท่า แล้วคุณชายก็ได้ถามพ่อว่าเขาจะทำยังไงให้ผู้หญิงมีความสุข พ่อก็บอกกับเขาว่าเจ้าต้องมีร่างกายที่เข้มแข็ง และมีมังกรน้อยที่แข็งแรงทนทาน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องชนะใจของผู้หญิงให้ได้ เมื่อผู้หญิงรักเราขณะที่โจ๊ะโจ๊ะกัน นางจะมีความสุขเป็น3เท่า จากนั้นพ่อก็เริ่มฝึกฝนร่างกายให้กับคุณชายเฮง ไม่ว่าจะเป็นการวิดพื้น ฝึกวรยุทธ์หรือวิดพื้นด้วยมังกรน้อย ซึ่งคุณชายเฮงก็ชื่นชมว่าหลุมของท่านพ่อนั้นใหญ่แล้วลึกมากจริงๆ คุณชายเฮงได้ฝึกฝนตนเองมาโดยตลอดจนโตเป็นหนุ่ม แต่ท่านพ่อก็ยังไม่ยอมให้เขาได้มีอะไรกับผู้หญิงจริงๆสักที พ่อบอกว่าความบริสุทธิ์มีความสำคัญมากสำหรับผู้ชาย และหากว่าการทำในครั้งแรกมันแย่ จะส่งผลเสียต่อเขาไปตลอดชีวิต คุณชายเฮงนั้นฝึกวิชาจนสำเร็จ ถึงขนาดสามารถใช้มังกรน้อยยกพู่กันเขียนหนังสือได้ ด้วยความที่ท่านพ่อไม่ยอมให้เขาได้มีอะไรกับผู้หญิงจริงๆสักที คุณชายก็เลยทำได้แค่เพียงนั่งดูภาพเปลือยในทุกๆวัน พร้อมกับจัดการจอห์นวิกของตนเอง จนในวันหนึ่งเขาได้เห็นสาวใช้เดินผ่านมา คุณชายเฮงก็ทนไม่ไหวต้องการอยากที่จะมีอะไรกับนาง แต่ก็ถูกท่านพ่อเข้ามาดุและห้ามเอาไว้ พ่อบอกว่าห้ามเขามีอะไรกับผู้หญิงคนใด จนกว่าจะได้รับอนุญาต หลังจากนั้นไม่กี่วัน ท่านพ่อก็บอกว่าลูกสาวของเพื่อนเก่าจะมาอยู่กับเราสักระยะ นางมีชื่อว่าจี้ฉี เนื่องจากเกิดเรื่องบางอย่างที่บ้านของนาง เมื่อคุณชายเฮงได้เห็นนางก็ถึงกับร้องอื้อหือเลยทีเดียว ในวันแรกที่จี้ฉีมาถึง คุณชายเฮงก็ได้มาแอบดูนางอาบน้ำ ตอนนั้นเองท่านพ่อก็เดินเข้ามา สั่งห้ามไม่ให้ยุ่งกับนางโดยเด็ดขาด เนื่องจากว่าเป็นลูกสาวของเพื่อน แล้วท่านพ่อก็ได้สั่งให้จี้ฉีมาสอนหนังสือให้กับคุณชายเฮง ซึ่งคุณชายมันก็ไม่ได้สนใจเรียนหรอกครับ ในหัวคิดแต่เรื่องทะลึ่ง จนเห็นเป็นภาพจี้ฉียืนเปลือยกายสอนหนังสืออยู่ เล่นเอาคุณชายถึงกับทำน้ำสลัดพุ่งลงพื้น ทำให้ทั้งคู่นั้นลื่นล้มทับกัน จี้ฉีก็เขินอายเลยวิ่งหนีออกจากห้องไป แล้วในคืนหนึ่งขณะที่คุณชายเฮงกำลังนอนอยู่ในห้อง ก็ได้ยินเสียงสาวใช้ของจี้ฉีบอกว่า คุณหนูอาบน้ำได้แล้วค่ะ คุณชายก็เลยมาแอบดูจี้ฉีในรูที่เขาแอบเจาะเอาไว้ ซึ่งประเด็นก็คือนางไม่ได้อาบน้ำธรรมดาสิครับ แต่นางนั้นกลับช่วยเหลือตัวเองด้วยความเร่าร้อน คุณชายเฮงก็เลยคิดว่าทำไม เราทั้งคู่ถึงไม่ช่วยกันและกันแทน แล้วคุณชายก็บุกเข้ามาที่ห้องของจี้ฉี ซึ่งนางก็ไม่ได้ตกใจอะไร แถมยังยิ้มหวานให้กับเขาอีก ทั้งคู่ก็ได้ออดออดจักกิ้งแกลดกัน หลังจากนั้นคุณชายก็ได้มีอะไรกับจี้ฉีเกือบทุกวัน ตามกระบวนท่าในหนังสือของท่านพ่อ จี้ฉีนั้นเก่งเรื่องบนเตียงมาก นางได้สอนทุกอย่างให้กับคุณชายเฮง แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณชายเฮงได้ตื่นขึ้นมา ก็พบว่าจี้ฉีได้หายตัวไป นางได้ทิ้งจดหมายไว้ว่า เขาเป็นผู้ชายที่ดีและรักนางอย่างหมดหัวใจ แต่นางไม่สามารถอยู่กับเขาได้ เนื่องจากนางเป็นเพียงหญิงงามเมือง ที่พ่อของเขาจ้างมาเพื่อสอนเรื่องอย่างว่าเท่านั้นทำให้คุณชายเฮงโศกเศร้าเสียใจมาก แล้วท่านพ่อก็เข้ามา บอกว่าที่ท่านทำแบบนี้เพื่อเป็นเกราะคุ้มครอง ต่อไปภายหน้าเขาจะได้ไม่เจ็บปวดกับเรื่องของผู้หญิงอีก พร้อมกับได้สอนคุณชายเฮงว่าถ้าเขามีเงินและอำนาจ จะหาสาวงามแค่ไหนกี่คนก็ได้ทำให้คุณชายเฮงเกิดไฟลุกขึ้นมา เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาผู้หญิงที่รัก กับบ่าวรับใช้คนสนิทที่มีชื่อว่าเจ้าไผ่ หลังจากนั้นคุณชายก็ได้ออกเดินทางไปทั่วจนเจอกับฝนตกหนัก ทำให้ทั้งบ่าวและนายต่างหมดสติไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้มีกลุ่มแม่ชีเดินทางผ่านมา เหมยอิงจึงได้ลงไปดูว่าพวกเขาตายหรือยัง จึงได้รู้ว่าพวกเขาเป็นไข้ นางจึงตัดสินใจจะนำตัวเขาทั้งสองคนกลับไปที่วัด เมื่อกลับมาถึงวัดเหล่าแม่ชีที่ไม่เคยเห็นผู้ชายก็อยากรู้อยากเห็น แล้วอาจารย์ก็ได้บอกกับศิษย์ทุกคนว่าห้ามเข้าใกล้ห้องนี้เป็นอันขาด เพราะผู้ชายก็เหมือนอสรพิษ ถ้าใครโดนงูพิษกัดเข้าจะต้องตาย ขณะที่ศิษย์ทุกคนกำลังแยกย้าย อาจารย์ก็ได้กำชับกับเหมยอิงที่เป็นพี่ใหญ่ว่าให้คอยดูแลน้องๆ อย่าให้ใครได้เข้าใกล้ห้องนี้เป็นอันขาด พอเหล่าแม่ชีกลับมาที่ห้องพักก็นินทาอาจารย์กันยกใหญ่ เหมยอิงจึงต่อว่าศิษย์น้องทุกคนที่นินทาอาจารย์ พร้อมกับลงโทษด้วยการขังพวกนางไว้ภายในห้อง แต่ด้วยความที่นางก็อยากรู้อยากเห็น ว่างูที่อาจารย์พูดถึงหน้าตาเป็นอย่างไร เหมยอิงจึงได้แอบเข้ามาถอดกางเกงของคุณชายเฮงที่กำลังแกล้งทำเป็นหมดสติไม่รู้สึกตัว ขณะที่เหมยอิงกำลังใช้ตะเกียบลองคีบดู ก็โดนอสรพิษของคุณชายเฮงนั้นพ่นพิษใส่ทำให้นางตกใจกลัวมากวิ่งหนีออกมาเหยียบไข่ของเจ้าไผ่ เหมยอิงรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำเลยมาสารภาพบาปกับพระพุทธองค์ อันที่จริงแล้วนางไม่ได้อยากเป็นแม่ชี นางอยากเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดามากกว่า แต่เนื่องจากพ่อแม่ของนางตายเพราะโรคระบาดทำให้นางต้องเป็นเด็กกำพร้า แล้วอาจารย์ก็ชุบเลี้ยงนางมาโดยตลอดทำให้นางต้องมาเป็นแม่ชี ซึ่งตอนนั้นคุณชายเฮงที่เดินผ่านมาก็ได้ยินทั้งหมด เหมยอิงคิดว่าสิ่งที่อาจารย์พูดนั้นไม่จริง เพราะงูของผู้ชายนั้นมันไม่ได้น่ากลัว แถมยังน่ารักจุ๋มจิ๋มอีกต่างหาก แล้วคุณชายเฮงก็เข้ามาบอกกับนางว่า พระพุทธองค์ปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมา เพื่อให้มาฟังสิ่งที่นางพูด ขณะที่ทั้งคู่กำลังจะจูบกัน เจ้าไผ่ก็ดันเข้ามาขัดจังหวะ เพราะเจ้าไผ่ต้องการจะมาฟ้องเรื่องที่เหมยอิงเหยียบไข่ของเขา คุณชายโมโหก็เลยเหยียบซ้ำไปอีกที2 วันหลังจากนั้นแม้ว่าคุณชายเฮงจะพยายามแกล้งป่วยอย่างไรก็ตาม อาจารย์ของเหมยอิงก็ไม่ยอมให้เขาอยู่ที่วัดต่อไป คุณชายเฮงจึงจำใจต้องออกเดินทางต่อ โดยที่คุณชายเฮงก็ไม่รู้เลยว่าเหมยอิงได้ตัดสินใจละทิ้งความเป็นแม่ชี แอบออกจากวัดเพื่อมาอยู่กับเขา แต่นางนั้นก็ตามมาไม่ทัน เลยไม่รู้ว่าคุณชายเฮงเดินไปทางไหน จึงได้แกล้งปลอมตัวเป็นชายไปถามทางกับชายทั้ง3คน และด้วยผิวพรรณอันเรียบเนียน พวกเขาก็รู้ได้ว่านางไม่ใช่ผู้ชาย จึงได้หลอกเหมยอิงว่าเห็นชาย2คนเดินไปที่วัดร้าง พร้อมกับอาสาพานางไปที่นั่น แต่เมื่อไปถึงวัดพวกมันก็คิดจะลุมขืนใจนาง คุณชายเฮงที่อยู่ไม่ไกลได้ยินเสียงร้องของเหมยอิง เขาจึงรีบมาช่วยนาง และเมื่อเขาได้จัดการกับพวกมันทั้ง3คนเรียบร้อย เหมยอิงก็ได้วิ่งเข้ามากอดคุณชายเฮง นางต้องการที่จะติดตามเขาไปด้วย กลางดึกคืนนั้นขณะที่คุณชายกำลังหลับ เหมยอิงก็อยากรู้อยากเห็นอีกแล้วครับ เลยไปหยิบตะเกียบจะมาแอบคีบดู แต่ว่ารอบนี้โดนคุณชายเฮงจับได้ นางก็เลยอายแล้ววิ่งหนีไปเหยียบไข่เจ้าไผ่เข้าให้อีกแล้ว กว่าหนังจะจบผมว่าเจ้าไผ่คงไข่แตกพอดีละครับ คุณชายเฮงกับเหมยอิงได้วิ่งมาที่กระท่อมแห่งหนึ่ง คุณชายก็ได้สอนบทเรียนแห่งรักให้กับเหมยอิง ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าคุณชายสอนอย่างไรแล้วก็ต้องไปดูในหนังตัวเต็มนะครับ หลังจากนั้นคุณชายเฮงก็รีบกลับมาที่บ้าน เนื่องจากทราบข่าวว่าท่านพ่อป่วยหนัก คุณชายเฮงได้หลอกพ่อว่าเหมยอิงเป็นลูกเศรษฐี ท่านพ่อจึงได้จัดพิธีแต่งงานให้กับทั้งคู่ พร้อมกับได้มอบยามังกรให้กับคุณชาย ด้วยฤทธิ์ของยาในคืนนั้นคุณชายทำให้เหมยอิงขึ้นสวรรค์ไปถึง 60 ครั้งเลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นเพียง 3 วัน พ่อของเขาก็ได้เสียชีวิตลง คุณชายเฮงได้รับสมบัติทั้งหมด เขากลายเป็นมหาเศรษฐีในทันที ในคืนหนึ่งขณะที่คุณชายได้มานั่งกินเลี้ยงที่บ้านของท่านหวังกับเพื่อนใหม่ที่มีชื่อว่าหัวไซซู เขาก็ได้พบเข้ากับสาวใช้ที่น่ารักคนหนึ่งที่ยังเด็กอยู่ นางมีชื่อว่ากกอิม ผู้ชายทุกคนต่างสนใจนาง รวมถึงท่านหวังด้วย ภรรยาของท่านหวังเห็นเช่นนั้นจึงได้ตบกกอิมด้วยความอิจฉาริษยาทำให้คุณชายเฮงรู้สึกสงสารนางมาก กลางดึกคืนนั้นคุณชายเฮงได้ออกมาเดินสูดอากาศภายนอก จึงได้บังเอิญพบเข้ากับกกอิม นางถูกคุณนายหวังลงโทษไม่ให้กินข้าว จึงต้องมาดื่มน้ำแก้หิว คุณชายเฮงจึงได้ชวนนางไปที่ห้อง พร้อมกับนำขนมมาให้นางกิน แล้วเขาก็ได้บอกกับกกอิมว่า เขาจะไถ่ตัวนางจากคุณนายหวัง โดยขอแลกกับการได้ดูเท้าเล็กๆของนาง เพราะในยุคสมัยโบราณ ผู้หญิงที่มีเท้าเล็กๆนั้น ถือว่าสวยมาก แล้วหัวไซซูก็ได้พาคุณชายเฮงมาที่หอนางโรมแห่งหนึ่ง เพื่อพบกับแม่นางจิงอาน โดยสถานที่แห่งนี้มีบริการที่แปลกพิเศษไม่เหมือนใคร แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่เปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครทราบ คุณชายเฮงจึงได้ประทับนิ้วมือลงในสัญญา เพื่อหวังจะมีความสุข แต่ในคืนนั้นแม่นางจิงอานกลับให้เขากลับไปก่อน เพราะที่นี่จะรับแขกแค่คืนละ1คนเท่านั้น และคืนนี้ก็เป็นคิวของหัวไซซู คุณชายเฮงก็เลยอารมณ์ค้างเดินกลับบ้านไปคนเดียว แต่ระหว่างทางเขาก็บังเอิญพบเข้ากับโจรป่า และโดนลูกดอกยายิงใส่จนหมดสติไป พอฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าตนเองถูกโจรป่าจับมัดเอาไว้ แล้วเขาก็ได้เจอกับหัวหน้าโจรสาวคับจี นางได้สั่งให้ลูกน้องถอดกางเกงของคุณชายเฮง แล้วทั้งคู่ก็ได้เดิมพันกันว่าคุณชายเฮงจะสามารถทำให้นางมีความสุขได้หรือเปล่า หากว่าเขาทำไม่ได้ นางจะตัดไข่ของเขาทิ้งซะ คืนนั้นเขาจึงได้แสดงวรยุทธ์ที่ฝึกมาตั้งแต่เด็ก แล้วเขาก็ได้รู้ความจริงว่าโจรสาวคนนี้ก็คือจิงอาน นางชื่นชมว่าเขานั้นเก่งกาจจริงๆ ในเวลาต่อมาคุณชายเฮงก็ได้มาหาคุณนายหวัง เพื่อจะขอซื้อตัวก๊กอิม แต่ว่าคุณนายหวังได้ยกนางให้กับชายคนอื่นไปเสียแล้ว คุณชายก็เลยขอตัวกลับ หลังจากนั้นเขาก็ลืมก๊กอิม หลายปีผ่านไปขณะที่คุณชายเฮงกำลังเดินอยู่ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งทำไม้ค้ำตกลงมาใส่เขา พอทั้งสองคนได้คุยกันสักพัก เขาก็รู้ว่านางคือก๊กอิม ที่ตอนนี้โตเป็นสาวและสวยมาก แล้วสามีของนางก็กลับมาพอดี คุณชายจึงได้คืนไม้ค้ำให้กับเขาและจากไป จากนั้นคุณชายเฮงก็ได้มาหาแม่อุปถัมภ์ซึ่งวันนี้นางก็ได้จัดหาผู้หญิงไว้ให้กับเขาหนึ่งคน นางคนนั้นก็คือก๊กอิมนั่นเอง ขณะที่ทั้งคู่กำลังจะมีความสัมพันธ์กันก๊กอิมก็บอกว่านางต้องรีบกลับบ้านก่อน เนื่องจากสามีของนางขี้หึงมาก เขาจะกลับมาดูนางทุก2 ชั่วโมง ทั้งคู่จึงได้แอบนัดพบกันกลางดึกคืนนี้ เพราะว่าสามีของนางนั้นเป็นคนหลับลึกมาก แล้วคืนนั้นที่บ้านของก๊กอิม ทั้งคู่ก็ได้แอบมาบะบะโอบะกัน ซึ่งสามีของนางก็ไม่ตื่นจริงๆ แม้ว่าจะส่งเสียงดังแค่ไหนก็ตาม หลังจากที่ได้มีความสัมพันธ์กับก๊กอิม คุณชายเฮงก็รู้สึกติดใจนางอย่างมาก และตั้งใจที่จะเอานางมาเป็นของตนเองให้จงได้ แล้วในคืนหนึ่งที่สามีของก๊กอิมไม่สบาย คุณชายเฮงก็ได้เอายาพิษใส่ให้สามีของนางกิน ทำให้สามีของนางตายไปในที่สุด แล้วเขาก็ได้แต่งก๊กอิมเข้ามาเป็นเมียน้อยในบ้านอีกคน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คุณชายเฮงก็ใช้ชีวิตอย่างเสเพและเลวทรามอย่างที่สุด กลายเป็นคนที่ไร้ซึ่งศีลธรรม แล้วหนังก็จบลง โดยส่วนตัวเมื่อดูหนังจบ ผมก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า เนื้อหาของหนังเรื่องนี้ทำมาเพื่อเอาใจสาย 18 บวกโดยเฉพาะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่า เพราะว่าถ้าชอบแนวนี้ ผมก็จะได้หามาสปอยให้ฟังอีก ก่อนจากกันผมก็มีคำถามอยากจะถามคุณผู้ชมแบบเล่นๆครับว่า ถ้ามียาเม็ดมังกรแบบในหนังจริงๆ คุณจะทำอย่างไร สำหรับผมนะครับ <laughs> ยังไงก็มาคอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวไปศึกษาส่วนผสมของยาเม็ดมังกรก่อน สวัสดีครับ